สวัสดีครับพี่น้อง หนองโสน ชาแนล
กินอีหุ่มนี่
จากห่างหาย บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนครับ นี่มาเบิ่งครับพี่น้อง แกงผักอีหอม
เบิดถ้วยเลย
ใส่ปลาทูครับ
กินแต่อีหุ่มเลยปะดิ
อืม อีเตี้ยมันกินเบิดแล้วครับพี่น้อง
มันแซ่บมันก็หมดเลย
เบิ่งครับ นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งเอาดีๆ มันกินแซ่บอีหลีครับพี่น้อง เบิ่งเอาหลายๆ <coughs> บ่ว่าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้อง ของมันแซ่บแต่โดนๆกินเท่านึงครับพี่น้อง นี่ส้มผัก
กินเองแซ่บเอง
อืม กินเองแซ่บเองครับพี่น้อง นี่เบิ่งครับ
ปลาปลาไม่อยากกินกินอย่างนี้
อืม ปลาไม่อยากกินกินต้นผัก ผักอีหุ่ม ผักมะรุมนะครับ
กินไม่หมด
บ้านเราเรียกผักมะรุม
โคราช
นี่นะครับ เออ โคราชบ้านเองนะครับ เนี่ยข่อยก็จิ้มคือกันนะครับ พี่น้อง
จบคลิปพอแล้ว
บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้อง ซิมเบิ่งกินนำกันนะครับ อันนี้ก็ทอดไข่นะครับ แต่มันเป็น ไข่ที่ทอด แซ่บเลยครับพี่น้อง เพราะว่าหลายใหญ่ห้างเกิด มัน อือหือ ดูสิเธอ เธอเขี่ยแล้วเขี่ยอีก เขี่ยแล้วเขี่ยอีกครับพี่น้อง อืม แซ่บทั้งแซ่บทั้งนัวนะครับ พี่น้องเว้านัวหัวม่วนนะครับ
นี่ไงหัว
อืม
หัวปลา
อืม หัวปลาเลย เราเอาปลาสดมาต้มแม่นบ่แม่นบ่เราเอาปลาสดมาต้มแล้วก็มาใส่น้ำซุป แต่ว่าน้ำซุปนั่นก็เหลือเอามาซดน้ำติล่ะ เออ นั่นแหละ แซ่บเด้พี่น้อง
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บบ่
กินฮอด กินฮอดตาปลา
อืม กินตาปลามันแซ่บหม้องใดพี่น้องเบิ่งให้เจ้าท่านผู้ฟังเบิ่งเด้อมากิน กินบ่เบิดเบิ่งเด้อพี่น้อง
รู้หมดหรอก
อืมแซ่บแซ่บบักอย่างคักเลย ซูมเข้าไปเบิ่งเลยครับ นี่แหละ ทอดไข่ก็มีกินทอดไข่เนี่ย
กินตามมี
กินตามมีตามเกิดนะครับพี่น้อง เบิ่งอืมอย่าลืมนะครับฮักสงสารก็กด
แบบ
Subscribe กดปิดปิดคลิปดิกด Subscribe กด
ติดตามตัว
ปิดดิกด Subscribe ปิดแชร์กระดิ่งเนี่ยบอกเลย
ก็บอกเธอก็บอกไปแล้วไง
ก็บอกแล้วไงบอกกด Subscribe กดแชร์กระดิ่งเนี่ย
กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ จบคลิปค่ะนะคะ